คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน วันนี้ SR09 Rapid กับ Honda Click ABS ที่บอกว่าคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าเราเอามาเปรียบเทียบกันนะทุกคน คือจริง ๆ แล้วมันมีความเข้าใจผิดว่าบางทีเราเห็นขี่ผ่านบนถนนแวบๆว่าเอ้ยหน้าตามันคล้ายๆกันเลย มันคือรุ่นเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน จริง ๆ แล้วเจ้า Rapid SR09 เป็นรถไฟฟ้า และเจ้า Click 150 กับ 160 เป็นรถน้ำมัน ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า เราไม่ได้ดีเบตกันว่าอะไรดีกว่ากัน เพราะไม่งั้นคุณก็จะมาเถียงกันในคอมเมนต์ยืดยาวว่ารถอะไรดีกว่ากัน แต่เราแค่เอามาเปรียบเทียบสเปค เพราะมันคือรถใน dimension เดียวกัน เพื่อที่จะคุณจะได้เห็นว่าเฮ้ย ช่วงชีวิตฉันการใช้งานของฉันเหมาะกับรถแบบนี้ การใช้งานของฉันเหมาะกับรถแบบนี้ การซื้อรถเนี่ยมันซื้อเอาที่คุณรู้สึกว่า ฉันใช้รถแบบนี้ โอเคแล้วเท่านี้สำหรับฉันอะไรอย่างนี้อ่ะมาดูสเปคกันก่อน เริ่มจากราคาขายก่อนละกัน MSRP ของเขาหลังหักส่วนลดภาครัฐแล้วเจ้า SR09 Rapid เนี่ยจะขายอยู่ที่ 66,740 บาท กับเจ้าคลิกที่เป็นราคาขายปลีกแนะนำ MSRP ของเขาจะอยู่ที่ 63,500 บาท อันนี้เป็นราคาที่ทางบริษัทกำหนดนะ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเมื่อกี้นี้ว่า ที่เราเอามาจอดคู่กันในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ดีเบตกัน แต่เราแค่เอามาบอกว่าเอ้ยรถใน dimension นี้เนี่ยมันมี 2 ประเภท 2 ระบบขับเคลื่อน ซึ่งคุณก็ต้องเลือกเอาว่าเฮ้ยช่วงชีวิตของฉันการใช้รถของฉันมันเหมาะกับรถแบบนี้
มุ่งสู่แสน Subscribe PlayfulRide ชวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา และชวนเพื่อนเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา
สมมุติว่าถ้าเกิดชีวิตคุณอยู่ในเมืองชีวิตคุณใช้รถแค่วันละ 5 โล 10 โล SR09 เนี่ยก็จะเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณได้ในระดับหนึ่ง เนื่องจาก SR09 มาพร้อมกับมอเตอร์ 4,000 วัตต์ของเขา แบตเตอรี่ 2 ลูกของเขาก็จะทำให้คุณวิ่งได้สัก 100 โลต่อชาร์จ ที่ Max Speed 80 โอเค ฉันโอเคกับการใช้งานแบบนี้แล้ว ข้อดีของรถไฟฟ้าคืออะไร ข้อดีของรถไฟฟ้าข้อแรกคือชิ้นส่วนมันน้อยกว่าฉะนั้นทำให้ maintenance มันน้อยกว่า ข้อดีข้อที่ 2 ก็คืออัตราสิ้นเปลืองต่อกิโลเมตรมันจะถูกกว่า ใช่ คือคุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า อัตราสิ้นเปลืองพอหารออกมาต่อกิโลเมตรแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าจะประหยัดกว่าค่อนข้างมากทีเดียว แต่มันก็จะมีข้อได้เปรียบที่รถน้ำมันให้ความได้เปรียบมากกว่านั่นก็คือ คลิก 160 อ่ะคุณก็จะได้อัตราเร่งกับ top speed ที่สูงกว่าเจ้านั่น เจ้านั่นเนี่ย top speed จะอยู่ประมาณ 80 80 นิดๆ max range ก็จะอยู่ประมาณ 100 โลต่อชาร์จ แต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนใช้งานในเมืองไม่ได้เดินทางไปไหน แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตฉันใช้ความเร็วเท่านี้พอกับอัตราเดินทางแค่วันละ 10 โล รถ SR09 ก็อาจจะให้ความรู้สึกว่าเออมันโอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งคุณเปลี่ยนมาทางรถน้ำมัน คุณก็จะได้อะไร คุณ top speed ที่มากกว่า อัตราเร่งอาจจะไล่ๆกัน เราก็ไม่เคยทำแบบว่า compare กันชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่า top speed ของเจ้าคลิก 160 เนี่ยวิ่ง 120 ให้คุณเห็นได้แน่ๆ หรือข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งของคลิกก็คือเขาสามารถเติมน้ำมันได้ นั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดน้ำมันหมด คุณเติมน้ำมันใช้เวลาเติม let's say สัก 5 นาทีคุณไปต่อได้ทำให้มันสามารถเดินทางไปต่างจังหวัดกับคุณได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเลือกรถเนี่ยเลือกที่มันใช้คำว่าอะไรอ่ะเหมาะกับการใช้งานของคุณอ่ะมาดูข้อแตกต่างอื่นๆแล้วกัน จริงๆแล้วมันเป็นรถที่ถ้าเป็นคลิก 150 เนี่ยมันจะหน้าเล็กกว่านี้ ก็อารมณ์มันจะคล้ายๆกันเลยแหละ แต่มันไม่เหมือนกันตรงไหน ข้อแรกพอมันเป็นคลิก 160 ซึ่งเป็นตัวล่าสุด เราเอาตัวล่าสุดมานะ ซึ่งมาพอมันเป็นตัวล่าสุดปุ๊บเนี่ย ล้อหน้าล้อหลังเป็น 14 หน้า100หลัง 120แต่ถ้าเป็นเจ้านี่จะเป็นไซส์ 14 เหมือนกัน แต่เป็นหน้า 90 หลัง100อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่ไม่เหมือนกัน ระบบขับเคลื่อนก็อย่างที่บอกไปอีนี่เป็นไฟฟ้าพร้อมกับมอเตอร์ 4,000 วัตต์ของเขาอะไรก็แล้วแต่ อันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ESP Plus 160 ของเขา ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาทำอัตราประหยัดน้ำมันได้ค่อนข้างมากทีเดียว กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือ U-Box ถึงแม้รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ เขาจะพัฒนา U-Box ให้สามารถใส่ของได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ารถน้ำมันเนี่ยก็เหลือพื้นที่ U-Box มากกว่าอยู่ดี เพราะว่าข้อแรกคือเราจะไม่เสียพื้นที่ไปกับการเก็บแบตเตอรี่ ก็คือถังน้ำมันมันเล็กกว่าการเก็บแบตเตอรี่อยู่แล้วถังน้ำมันมันจะอยู่แค่ตรงนี้เล็ก ๆ แต่พอต้องใช้พื้นที่ในการเก็บแบตเตอรี่ U-Box ก็จะตื้นกว่า แล้วก็ใส่ของได้น้อยกว่าไปโดยปริยาย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบที่รถน้ำมันเนี่ยทำได้ แต่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยก็พยายาม หา space ให้คุณไว้ของได้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับเจ้ารถน้ำมันที่ทำได้ คือใส่หมวกกันน็อกอาจจะไม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ worry ช่างมันคุณไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกในนี้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือสเปคของ 2 คันนี้ใกล้เคียงกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวรถอีนี่หนัก118อีนี่หนัก 120 อะไรประมาณนี้ น้ำหนักแทบจะไม่หนีกันเลย แต่มันมีฟังก์ชันการใช้งานอื่น ๆ ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งคุณก็ต้องพิจารณาจากการใช้งานของคุณว่า คุณชอบการใช้งานแบบไหน การใช้งานแบบไหนที่จะตอบโจทย์คุณ อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดคุณใช้งานในเมือง วันหนึ่ง5โล 10 โล 4-5 วันชาร์จทีหนึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะตอบโจทย์เรื่องอัตราค่าสิ้นเปลืองต่อกิโลเมตรได้ถูกกว่า แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คิดว่าเฮ้ยจะชอบความ สะดวกสบาย แล้วก็ฉันอยากเติมน้ำมันเมื่อไหร่ฉันก็เติม หรือว่าฉันอยากเดินทางไกลฉันอยากไปต่างจังหวัดด้วย รถน้ำมันก็จะตอบโจทย์คุณได้มากกว่าณเวลานี้ แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ผมเชื่อว่าสถานีชาร์จ และก็การชาร์จแบตต่อ ระยะทางต่อชาร์จของรถไฟฟ้า จะพัฒนามากขึ้นไปกว่านี้ทำให้คุณสามารถใช้รถไฟฟ้าได้กว้าง range ได้กว้างกว่านี้แน่นอน
มุ่งสู่แสน Subscribe PlayfulRide ชวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา และชวนเพื่อนเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา